สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองเคล็ดลับการวางสนุกแปลกๆนะครับ โดยผมจะวางสนุกเอาขาวมาแหมะหลังชมพู ส่วนแดง ให้ไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับนะ แล้วผมจะทำไง ลองนึกตามนะครับ มีทางเดียวครับ ผมต้องยิงตรงตะปูนะครับ ยิงตรงตะปูนะครับแล้วขาวก็จะเด้งมาชนแดงนะครับ แดงก็จะวิ่งไปข้างหน้า ส่วนขาวก็จะ ซ้ายๆเล็กน้อยให้มาแหมะหลังชมพูอ่ะดูกันทำได้เปล่า นี่ครับจดซ้ายๆนะครับ น้ำหนักประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยครับค่ะขออีกทีครับ คลิปนี้นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจาก อาจารย์ตีนะครับช่องอาจารย์ตีนะครับ ดูใหม่ครับจะทำได้หรือเปล่า มันก็พอดีด้วยแหละครับ น้ำหนักก็ต้องได้พอดีนะครับ โอเค ดูใหม่ครับ ความแรงต้องไปถึงชมพูครับ ประมาณนี้ครับเข้าสนุกไปแล้วครับ ขอทีครับเอาแบบ เข้าสวยๆเลย ครับ โอเค ซ้ายๆเล็กน้อยตรงตะปูนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับคู่แข่งงงตาแตกเลยครับ ลองไปฝึกกันนะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเองก็เพิ่งฝึกวันแรกนะครับ ลองอีกทีครับ หน้าประมาณนี้เลยครับ ฝึกบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าควรจะชนตรงไหนความแรงเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับแต่เราก็เพิ่มความแรงไปหน่อยนึง เพิ่มความแรงไปหน่อยปุ๊บเรียบร้อยครับขบเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่รู้วิชานี้นะครับเราก็ต้องยิงกันทางด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เริ่มชินแล้วครับเริ่มชินแล้วครับประมาณนี้เลยครับ ถ้าเกิดฉากแบบอื่นๆนะลองแบบยากๆหน่อยแบบ ประมาณนี้ ประมาณนี้ดูเอาประมาณนี้นะครับ เอาแบบแดงออกมาเยอะหน่อยนะครับประมาณลูกกว่า ดูจะทำได้หรือเปล่า นี่ก็โคตรยากเลย อย่างนี้ยากครับ เพราะระยะยิ่งแดงห่างมันก็จะโอกาสจะให้โดนตรงนี้ยากแล้วครับ ต้องฝึกจริงๆนะครับ โอ้โห โอเคครับจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ